เซนครับ Official
เอาละครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับก็วันนี้ผมไซโคแล้วก็ปาราเฟลนี่นะครับก็วันนี้ผมเนี่ยมีภารกิจให้พี่ปาทำอีกแล้วใน อี พี นี้นะครับผมภารกิจอีกแล้วนะครับก็คือผมจะให้พี่ปาเนี่ยตามหาสมบัติทั้งหมดเจ็ดชิ้นนั่นเองนะครับผมแต่ว่าอย่างอื่นเลยปาต้องอ่าเราแบ่งของกันในกล่องเลยปาต้องแข่งกันตามหาสมบัตินะปาเข้าใจไหม
อืม อ๋อ น้องกะจะถามสักหน่อยทำไมมีชุดน้องแค่ชุดเดียว
อ่า ใช่ไงพี่กำลังจะใส่เลยเดี๋ยวผมก็ใส่ชื่อก่อนทุกคนนะก็คือว่าพี่ปาเนี่ยปาเห็นข้างหน้าไหมบล็อกสีส้มข้างหน้าเห็นไหม
อ๋อ หืม
ปาต้องเดินไปเรื่อยๆมันจะมีบล็อกสีส้มอยู่ปาต้องหาสมบัติก็คือ Nether Star ทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะให้ได้จนกว่าภารกิจจะจบลงโอเคไหม
ได้
เป็นใช่อยู่ข้างหน้าโอเคตามนี้พอไหม
พร้อม
แต่พอไปแล้วไปกัน
ไปกัน
ไปกัน
ค่ะ ไป รอบนี้นะคะ เราก็จะต้องไปหา Nether Star กันนะคะทุกคน ไปกัน ตาม เอ่อ เสาสีส้มไปเลยนะคะ ไป เฮ้ย รู้สึกว่ามีตัวสัตว์ประหลาดอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ ใครเราแบบแล้วปึ๊บ กระโดดข้ามน้ำก่อน ข้ามน้ำข้ามทะเลนะ เออ รู้สึกว่ารอบนี้นะไม่มีอาหารเลยนะคะทุกคน เราต้องฆ่ากระต่ายกินแล้วล่ะ ขอกินหน่อย กระต่าย ไม่มีอาหาร ว้ากระต่ายอ่ะ เอ้า ทำไมมันไม่มี ไอ้กระต่าย อึบโอ๊ยอึบ อึบ อึบโอ๊ย เอ้า มันกัดเหรอตัวเนี้ย รู้สึกว่าตัวสีขาวมันจะกัดไม่ใช่หรอ ทำไมนี่ เฮ้ย เอ้ย อาหาร เย่ โอเค รู้สึกว่า น่าจะเป็นแบบว่าเออตามหาสมบัติได้แหละ คือมันจะอยู่ตามเสาหรอ หรือยังไงอ่ะ น่าจะอยู่ตามเสานั่นแหละค่ะ อ๋อ นี่ไง เจอแล้วค่ะ นี่ได้ Nether Star หนึ่งอันแล้วนะคะ โอเค เราไปกันดีกว่าค่ะ ไปไปไป let's go เอ๊ะ เดี๋ยวนะ จึ๊บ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  จึ๊บ เราว่าน่าจะไปนี่ค่ะ เสาตรงนี้เลยนะคะ อืม ทำไมมันดูแบบว่า มันดูง่ายจังเลยนะทุกคน <laughs> โอเค เราไปกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้เราถึงเสาสีส้มแล้วนะคะ อันที่สองนะ เฮ้ย เจอเลย ง่ายนิดเดียว อ้า อ้า creeper สัตว์สัตว์สัตว์ เฮ้ย มันตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยว ไม่เอา ไม่เอา น่ากลัว เดี๋ยว เฮ้ย มันน่ากลัวจังวะ เดี๋ยว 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 อ่า ไม่เอา โอ้ อะไรเนี่ย สัตว์อะไรวะ ทำไมน่ากลัวจังเลยอ่ะ เมื่อกี้เห็นไหมทุกคน เมื่อกี้เห็นแหละเนาะ โห ตัวอะไรวะ อยู่ดีก็มาเฉยเลย โอเค เราเจอเสาถัดไปแล้วนะคะ ต่อไปเราหากล่องเลยนะ อยู่บนต้นไม้แน่ๆค่ะทุกคน เรามาดูกัน อ้าว โอ้ ไม่มีอะไรเนาะ โอเค เจอแล้ว โอเค เราได้แล้วนะคะ สามดวงนะคะ โอเค เราไป ต่อไปเลยค่ะ อ้า นี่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 โอ๊ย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 เดี๋ยว เดี๋ยว เออ มันอะไรอ่ะมันติดสถานะอะไรอ่ะ ออกไปออกไป จัดผจญภัยมันไม่เด้งอ่ะออกไปไปชิวๆโอ้ อะไรเนี่ยอ๋อนี่ไงกล่องโอเคเราได้แล้วนะคะสี่ดวงไปกันทุกคนปึ๊บ โอเค อืมนี่ไงเจอทันทีเลยห้าดวงอ้า อ้า อ้ามันเธอมันมาหา เดี๋ยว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  โอ้มันไปเชียวไป ไป มันมีความสามารถไอ้นี่ได้ด้วยเหรอโอ้โห ก็ได้ก็ได้ โอ้แล้วข้างล่างมี creeper ซอมบี้อ่ะ มันมาทุกคน เอาไปชิว ไม่เอาไป อ๋ออ๋อ ไป โอ้โหโคตรตื่นเต้นเลยอ่ะเมื่อกี้อะไรเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ไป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 อ๋อ เนี่ยอ่ะ จึ๊บโอเคไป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  มันเยอะ ฝั่งนี้ก็มีซอมบี้ creeper ฝั่งนู้นก็มีแต่สัตว์สัตว์สัตว์ประหลาดนะทุกคนโอ้โหข้างหลังโอ้โหโคตรกระตุกเลยโอ้โห จะตายแล้วค่ะทุกคนเหลือ เหลือเหลือหัวใจเดียวอ่ะ อืม ของตกเลยละโอ้โหกระตุกอ่ะ จะไหวไหมเนี่ย เดี๋ยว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  เอาใหม่ เอาใหม่นะคะทุกคนโอ้พี่แซมถึงเส้นชัยหรือยังเนี่ยโอ้โหสัตว์ประหลาดมันเยอะจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห แล้วคือของมันตกอ่ะไม่ใช่อะไรนะ โอ้ โหของตกด้วยนะคะทุกคนไปโอเคทำการเก็บเป็นที่เรียบร้อยนะใส่ชุดแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวปึ๊บโอเค โอเคโอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่ไงกล่องโอเคอ้า โอ้โห น่าอยากแหยงอ่ะ ตัวมันใหญ่เอ้ยเสาสีเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหลืออีกเหลืออีกเจ็ดดวงเอ้ยเหลืออีกสามดวง โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเยอะเดี๋ยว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 มันเยอะเกิน มันเยอะเกินค่ะทุกคนมันเยอะเกินโอ้โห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 โดนโดนโดนแน่แน่แล้วอีกดวงนึงอยู่ไหนอะเอ้ยแล้วอีกสามดวงไปไหนอะโอ้ยโอ้ยไก่ตีฮะเดี๋ยวนะไก่มันตีเราตายได้ด้วยเหรอเดี๋ยวแล้วอีกดวงที่เหลือ แป๊บนึงนะคะเราต้องหาให้ครบนะ หาให้ครบนะตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนรู้สึกว่าอันตรายมากเลยนะคะโอ้กลัว ข้างล่างปะเนี่ยอ๋อตรงนี้ลาวา โอเคมันไม่น่าจะมีแล้วนะคะ มันมีอยู่เจ็ดดวงอ่ะแล้วอีกสามดวงหายไปไหนอ่ะข้างหน้าก็จะเจอเส้นชัยแล้วอ่ะทุกคน เอาไงดีอ่ะ เอ้ย อะไร มีเจ็ดดวงทั้งหมด อ๋อ ฮะ มีเจ็ดดวงทั้งหมด อ่ะ ฮะ นึกว่าสิบดวง โอ้โห creeper เอออือหือ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทางกลับเดี๋ยวเดี๋ยวทางไปทางไหน โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้จะตายอือหือ จะถึงไหมเนี่ย ไปไปรีบรีบไปถึงเส้นชัยดีกว่านะคะรู้สึกว่างงกับ อันนี้งงนิดหน่อยนะคะนึกว่ามีสิบดวงนั่นเองนะคะโอเคเราไปหาเจ็ดเจ็ดดวงนั่นแหละนะคะ โอเคโอ้ตัวอะไรเนี่ยโอ้ตัวอะไรอะมันดึงอ่ะ โอ้โห มันกิน โอ้ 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 อะไรวะเนี่ย เสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้อ่ะทุกคนได้ยินไหม เออ เสียงเหมือนอยู่ในวัดเลยอ่ะกระดิ่งเนี่ยโอ้มันได้อีกแล้ว จะไปถึงเส้นชัยได้ตอนไหนเนี่ย ไม่เอา โอ้มันทำให้เรามึนมากเลยนะคะโอ้โห ไป ไปค่ะ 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 ไปไปไป ไป ไป เร็ว จะถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วอย่ามันตามมาถึงนี่เลยเหรอ โอ้จะร้องไห้อ่ะ เมื่อไหร่จะไปถึงสักทีอ่ะ โอ้ โหทำไมสัตว์ประหลาดมันโหดจังวะ ทุกคนว่าไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ตายสักทีสัตว์ประหลาดโอ้ย
อะไรอ่ะ
เอาตั้งที่ไหนเอาป่าไปแล้วเหรอ
อ้าตก
ประหลาด เอาตั้งที่ไหน
เลยตรงเหตุอ่ะ
ที่เล็ก เอาตั้งที่ไหน
เมื่อกี้น้องอ่ะกำลังจะขึ้นไปข้างบนเว้ยแต่สัตว์ประหลาดมันตี
โอ้ย พี่พี่ฆ่าไปแล้วโอ้ยดูปลาดูดิพี่เหลือแค่ หมวกกับหมวกกับรองเท้าพี่แตกแล้วเนี่ยพี่ได้เพชรมาไม่ใช่ในกล่องอ่ะอ่ะพี่ผู้ชนะพี่ชนะใช่ไหมเนี่ย
หืม เหรอ เอ้า
โอ้ย
พี่ชนะเหรอ
ใช่พี่กับตาพี่เจอสัตว์ประหลาดเมื่อกี้ดูดิปลาดูดิพี่เหลือหมวกกับรองเท้าพี่แตกหมดแล้วเนี่ย เห็นไหม
บ้าจริงเหรอ
โอ้ยดูดิของในกล่องเนี่ยมันเป็นเพชรใช่ เมื่อเงอพี่แซ่เกือบตายทุกคนครับปลาดูมันมีผีบินเต็มหมดเลยปลาโคตรน่ากลัวเลยปะ
น่ากลัวดิ
โอ้
เห็นไหม
ดีพี่พี่ฆ่ามันได้หมดเลยปลาโคตรเหนื่อยนะฆ่าครั้งนี้พี่บอกเลยนะน่ากลัวมาก
ไม่ทำไมน้องฆ่ามันไม่ได้เลยมันโหดอ่ะ
โอเคก็ ใช่หมดมันวิ่งเร็วไหมวิ่งเร็วมากเลยเนาะ
โอ้วิ่งเร็วมากเลย
ดีอะพี่ฆ่ามันได้ทุกคนครับเกือบแพ้แล้วทุกคนก็เดี๋ยวใครที่ดูคลิปผมจบก็สามารถไปดูคลิปปลาต่อได้หรือว่าดูคลิปปลาเสร็จก็สามารถดูคลิปผมได้นะครับทุกคน โอเคก็สำหรับคลิปนี้เป็นไงทุกคนสนุกหรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องไซโคนปาราเฟลแล้วก็พี่แซมเออนั่นแหละครับสองช่องนี้ก็คลิปแล้วกันนะทุกคนนะบ๊ายบายนะไปแล้วนะ
ได้แล้วครับบ๊ายบายครับอะไรอะพี่แซม เอ้าเอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องโดนดึง
โอ้ย เป็นตัวอะไร ปลาโดนดึงเออปลาปลาปลาไม่ได้โดนดึงปลาปลาโดนหยิบมัน
อ้า
อาโยปลามันกัน
อ้า
ปลาเข้ามาเร็วปลาเข้ามาเร็ว ปลาเข้ามาเร็วปลาตา
ไม่ไหวโอ๊ย
ปลาเข้ามาเร็ว
โอ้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 
ปลาหนีเร็ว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 หนี ปลาตังหนีเร็วเอ้า ปลาตัง เอ้าปลาตังตายได้ไงอ่ะ อยู่ monster โผล่มาจากไหนไม่รู้ปลาโคตรเยอะเลยเมื่อกี้เห็นไหม โอเคทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจริงๆแล้วกันทุกคนครับสวัสดีฮะราตรีสวัสดิ์เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เห็นแล้ว
good night เดย์เจอปืนครับ